มาครับสำหรับใครที่ดูเกมนี้อยู่และยังไม่นอนนะครับ หรือว่าใครที่เพิ่งตื่นนะครับ ก็สวัสดีเช้าวันพุธนะครับ ที่สดใสสำหรับแฟนๆของเชลซีนะ ถือว่าเอาคืนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ จากแมตช์แรกที่บุกไปแพ้ 1-0 กลับมาคราวนี้ทวงคืนไปครึ่งโหลเลยนะครับสำหรับทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีของผมเจ๊ อยากเจ๊ให้มันดังกว่านี้นะครับ แต่ว่ากลัวข้างบ้านก็ตื่นนะครับ ก็เลย ต้องขอสรุปอย่างนี้นะครับ ถือว่าทางฝั่งของเชลซีนั้นสุดยอดมากๆนะครับ ในค่ำคืนนี้เล่นเกมแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไม่รีบไม่หวือหวาจนสุดท้ายแล้วไล่ต้อนทางฝั่งของมิดเดิลสโบรไปที่ 6-1 นะครับ จริงๆ 5-6-0 จะสวยมากกว่านี้นะครับ แต่ว่า 6-1 ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเข้าไปรอรอบชิงที่เวมบลีย์ก่อนนะครับ ก่อนที่ต้องรอผู้ชนะระหว่างฟูแล่มและอาร์เซนอลในค่ำคืนนี้นะครับ ต้องใช้คำว่าคืนนี้สิเพราะว่าตี 5แล้วนะ ก็ มาคุยหลังเกมกันหน่อยนะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างมีประเด็นไหนที่น่าสนใจในเกมนี้นะครับ ก่อนอื่นหมดไปคุยในเรื่องของ line up กันก่อนนะครับ ว่ามากันอย่างไรสำหรับทั้ง 2 ทีมนะ เริ่มต้นกันที่ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะครับ มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ หรือว่า 4-5-1 นั่นเอง ผู้รักษาประตูยังคงใช้งานเป็นเพโตรวิชนะครับ แบ็กซ้ายเบนคีเวลกลับมาลงสนามกับเชลซีได้แล้วนะครับ แบ็กขวาวันนี้ใช้งานอักเซลดิซาซี่นะครับ คู่เซนเตอร์ก็เป็นเทโกซิวายืนคู่กับลีวายโควิลนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับเป็นมอยเซสไคเซโดยืนคู่กับเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ ซ้ายมูดริกขวาสลิงโคพาเมอร์เป็นเพลย์เมเกอร์นะครับ และหน้าเป้าเป็นอาร์มันโดโบรจานะครับ ส่วนทางฝั่งมิดเดิลสโบรผู้มาเยือนนะครับ ทีมของไมเคิลคาริกนะ ผู้รักษาประตูเป็นทอมกลอฟเวอร์นะครับแบ็กซ้ายเป็นลูคัสเองเจลนะครับแบ็กขวาเป็นทางด้านของรานเดนเบิร์กนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นเดียฟรายยืนคู่กับแมตต์คลาร์กนะครับ กองกลางเนี่ยซ้ายเป็นแมตต์ครุกขวาเป็นจอห์นนี่ฮาวสันนะครับคู่มิดฟิลด์เป็นทางด้านของมาคัสฟอสและก็ทางด้านของแดเนียลบาลาเซอร์นะครับคู่หน้าเป็นมอร์แกนโรเจอร์ยืนคู่กับเฮเดนเฮกกี้นะครับถือว่า มิดเดิลสโบรก็มารับเต็มสูบนะครับเพราะว่าแมตช์แรกเนี่ยพวกเขาได้สกอร์ตุนเอาไว้1-0นะครับทำให้มาอุดไว้ก่อนนะครับตามที่คาดไว้ไม่ผิดเพี้ยนเลยนะครับทางฝั่งของเชลซีเริ่มเกมมาก็ตะกุกตะกักนิดหน่อยนะครับต่อเกมไม่ค่อยปะติดปะต่อเท่าไหร่สนามดูลื่นๆนะครับในวันนี้แต่เกมเริ่มมาได้แค่15นาทีเท่านั้นทางฝั่งของเชลซีมาได้ประตูขึ้นนำนะครับ จากจังหวะที่เบนคีเวลหุบเข้ามาเล่นตรงกลางนะครับแล้วจ่ายแทงทะลุช่องให้กับราฮิมสเตอร์ลิงมีโอกาสที่จะยิงได้นะครับแต่ว่าเห็นอามันโดโบจาแบมือขออยู่นะครับก็เลยเลือกที่จะจ่ายถวายพานให้กับอามันโดโบจา เหมือนขาดความมั่นใจนะครับจริงๆเขาสามารถแปกระแทกให้เข้าไปเลยได้แต่เขาเลือกที่จะจับก่อนหนึ่งจังหวะนะครับทำให้กองหลัง ของมิดเดิลสโบรตามมาทันครับอย่างฮาวสันพยายามที่จะสกัดบอลนะครับแต่ว่ามันผิดเหลี่ยมกลายเป็น own goal นะครับสกัดบอลเข้าประตูตัวเองไปแทนที่อามันโดโบจาจะได้ประตูในช็อตนี้นะครับกลายเป็นว่าฮาวสัน ทำเข้าประตูตัวเองทั้งฝั่งของเชลซีขึ้นนำ1-0นะครับผ่านไปแค่15นาทีเท่านั้นทำให้ รูปเกมของเชลซีเข้าทางเลยแหละครับเพราะว่าได้ประตูเร็วตั้งแต่ต้นครึ่งแรกเลยนะครับเกมของเชลซีก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะและหลังจากนั้นนะครับเกมของเชลซีก็ไหลลื่นปรืดๆเลยนะครับมาได้ประตูที่2จากทางด้านของเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับบอลขึ้นมาทางกราบขวาอีกแล้วนะครับจากการประสานงานกันระหว่างอักเซลดิซาซี่กับสเตอร์ลิงนะครับ ดิซาซี่ฝากบอลไปให้สเตอร์ลิงนะครับที่บริเวณริมเส้นทางกราบขวาสเตอร์ลิงตอกส้นเข้ามาให้นะครับดิซาซี่มีเวลาเหลือๆนะครับจ่ายเข้ามาในปากประตู ให้กับอาร์มันโดโบจาอีกแล้วนะครับโบจายิงนะครับแต่ว่าไปติดบล็อกของกองหลังมิดเดิลสโบรก่อนที่บอลจะไหลเข้าทางเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับเอนโซก็ แปกระแทกนะครับให้บอลหนีมือผู้รักษาประตูมิดเดิลสโบรไว้ก่อนก็ทำให้บอลหายเข้าประตูไปเชลซีขึ้นนำ 2-0 นะครับในนาทีที่ 29 ถือว่าโอ้โหเอนโซ ช่วยให้สถานการณ์อุณหภูมิของเกมเนี่ยมันดูลดลงได้บ้างนะครับถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวแฟนๆของเชลซีก็หายใจโล่งมากขึ้นนะครับหลังจากที่ได้ประตูที่2นำตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกของเกมนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นอักเซล ดิซาซี่นะครับที่มาซัดประตูที่3ให้กับเชลซีเป็นการเล่นกับทางฝั่งของราฮิมสเตอร์ลิงครับประสานงานกันทางริมเส้นทางฝั่งขวาได้ค่อนข้างดีนะครับดิซาซี่ฝากบอลไปให้กับทางฝั่งของสเตอร์ลิงนะครับแล้วทางฝั่งสเตอร์ลิงเนี่ย ปาดบอลกลับมาให้กับดิซาซี่วิ่งเข้ามาแปกระแทกแรงๆนะครับบอลหายเข้าไปเลยเชลซีขึ้นนำ 3-0 นะครับในนาทีที่ 36 ของเกมถือว่าโอ้โหออกนำเร็วมากๆนะสำหรับเชลซี 3-0 เนี่ยถือว่าเป็นสกอร์ที่สุดยอดจริงๆนะครับหลังจากนั้นยังไม่พอนะครับในช่วงท้ายเกมทางฝั่งของเชลซีที่ขึ้นมากดดันต่อเนื่องนะครับแล้ว ทางฝั่งของมิดเดิลสโบรที่พยายามจะบิวอัพนะครับต่อบอลกันพลาดนะครับโดนโคพาเมอร์แย่งบอลได้หน้าปากประตูโคพาเมอร์นิ่งมากนะครับลูกนี้มองแล้วก็มีขยับยิงหลอกไปทีนึงก่อนที่เลือกที่จะแปนิ่มๆนะครับหายวับเข้าประตูไป เชลซีนำ 4-0 นะครับในนาทีที่ 42 มาถึงตรงนี้แฟนเชลซีปิดทีวีนอนยังได้เลยครับแต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับดูให้จบเกมดีกว่าหลังจากนั้นนะครับกลับลงมาเล่นในครึ่งหลัง ทางฝั่งของเชลซีก็เปลี่ยนตัวกันยับนะครับแล้วมาได้ประตูที่ 5 จากโคพาเมอร์คนเดิมนะครับซึ่ง คอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาแทนอาร์มันโดโบรจาได้บอลทางริมเส้นทางฝั่งซ้ายก่อนที่จะเลี้ยงบอลเปลี่ยนจังหวะนะครับจากช้าเป็นเร็วแล้วปาดเข้ามาหน้าปากประตูโคพาเมอร์อยู่ตรงกลางประตูครับไม่ต้องจับให้มันยุ่งยากนะครับแปด้วยขวาเท้าที่ไม่ถนัดแต่ว่าบอลก็ยังเข้าประตูอยู่ดีนะครับทำให้เชลซีหนีห่างไปเป็น5-0นะครับในนาทีที่ 77 ถือว่าโอ้โหเนียบมากๆนะสำหรับโคพาเมอร์ลูกนี้นะครับแล้วท้ายเกมนะครับทางฝั่งของ เชลซีมาได้ประตูที่ 6 นะครับจากมาดูเอเก้ที่โซโล่เข้ามาประสานงานกับคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับก่อนที่แกจะยิงยัดแรงๆบอลไปโดนตัวกองหลังของมิดเดิลสโบรนะครับแต่ว่าทิศทางเนี่ยมันเข้ากรอบอยู่แล้วก็เป็นเครดิตของมาดูเอเก้ไปเชลซีนำ 6-0 นะครับในนาทีที่ 81 นะครับเหลือไม่ถึง 10 นาทีก่อนจะหมดเวลานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมิดเดิลสโบรก็ขอไว้ลายหน่อยนะครับถือว่าก่อนจบเกมขอเป็นของขวัญอำลาบ้างมาได้ประตูจากทางด้านของโรเจอร์นะครับในนาทีที่ 88 จากการเลี้ยงจี้ใส่กองหลังของเชลซีนะครับ อักเซลดิซาซี่ทำได้แค่ถอยประคองนะครับไม่กล้าเข้าก็เป็นช่องให้กับทางฝั่งของโรเจอร์ที่หักล็อกไปจังหวะหนึ่งก่อนที่จะปั่นโค้งๆไปที่เสา2นะครับผู้รักษาประตูเชลซียืนตำแหน่งพลาดหน่อยนะครับเฝ้าเสาแรกทำให้ช่องว่างเสา2มีเยอะไปหน่อยก็ยิงไม่แรงมากนะครับแต่ว่าทิศทางค่อนข้างชัวร์หายเข้าประตูไป ทางฝั่งของมิดเดิลสโบรก็ได้ประตูกลับบ้านนะครับประตูปลอบใจในนาทีที่ 88 จบเกมทางฝั่งของเชลซีสามารถเปิดบ้านไล่ต้อนทางฝั่งของมิดเดิลสโบรเอาไปได้นะครับที่6-1 รวมผลสกอร์ 2 นัดนะครับเชลซีผ่านเข้ารอบชิงไปด้วยสกอร์รวม6-2นะครับถือว่า เอาคืนทบต้นทบดอกนะครับ หลังจากแมตช์แรกที่บุกไปแพ้ที่บ้านของมิดเดิลสโบรมา 0-1 พลิกความคาดหมายไปหน่อยนะครับ แต่มาเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วเนี่ยก็โอ้โห ใส่ยับนะครับ ไม่ยั้งทำให้ทางฝั่งของมิดเดิลสโบรจำทางกลับบ้านได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้ต้องไปถามเขาอ่ะ มาว่าในเรื่องของรูปเกมกันหน่อยนะครับ ว่าแมตช์นี้เชลซีและก็มิดเดิลสโบรเล่นกันยังไงนะครับ ว่ากันที่ทางฝั่งของเชลซีก่อนนะครับ 10 นาทีแรกดูสเปะสปะไปหน่อยนะครับ เกมไม่ค่อยเป็นรูปเกมเลยนะครับ พยายามที่จะ ต่อบอลตรงกลางแล้วนะครับ แต่ว่าต่อไม่ติดนะ เพราะว่าทางฝั่งของมิดเดิลสโบรเล่นยืนคุมโซนหน้าบ้านกันเยอะมากๆครับ เชลซีไม่มีช่องให้ต่อบอลกันเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะต่อบอลกันหลวมๆหน่อยนะในช่วงต้นครึ่งแรกนะครับ ทางฝั่งของ มิดเดิลสโบรค่อนข้างที่จะ pressing ดีนะครับ หลังจากนั้น ทางฝั่งของพอชดูเหมือนจะเปลี่ยนรูปแบบการยืนนะครับ ปรับมาเล่นเป็นระบบ 4-2-4 นะครับ ก็เน้น high pressing นะครับ pressing สูงเข้าว่า และก็เมื่อต่อบอลไม่ได้ก็เล่นบอลยาวสลับบ้างนะครับ ซึ่งการวางยาวจากแนวลึกนะครับ แล้วให้ตัว wing back เนี่ยวิ่ง overlap ขึ้นไปนะครับทำให้ กับดักเช็คล้ำหน้าของมิดเดิลสโบรเนี่ยมันไม่ทำงานนะครับ มีโอกาสที่จะเข้าไป หลุดจบสกอร์ใส่หลายครั้งครับ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเบนคีเวลมีโอกาสหลุดเข้าไปโหม่งทีนึง แต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบนะครับ แล้วหลังจากนั้นเชลซีเหมือนจะเห็นช่องนะครับว่าเจาะตรงไหนดีก็ มาขึ้นเกมทางฝั่งขวาแล้วครับที่โอ้โหเป็นบ่อของมิดเดิลสโบรเลยนะเชลซีช่วยกันประสานงานกันดีมากนะครับระหว่างราฮิมสเตอร์ลิงกับอักเซลดิซัสซี่นะครับที่เกมนี้เป็นคู่หูที่สามารถช่วยให้เชลซีเนี่ยได้ประตูเป็นกอบเป็นกำเลยนะในแมตช์นี้3ประตูแรกนะมาจากกราบขวานะครับเป็นสเตอร์ลิงที่มีส่วนร่วมแทบจะทุกประตูเลยนะครับการเจาะทางริมเส้นทางฝั่งขวาของเชลซีเนี่ยได้ผลชะงัดเลยนะครับเกมรับที่ค่อนข้างจะเชื่องช้าไปหน่อยนะสำหรับทางฝั่งของมิดเดิลสโบรไม่สามารถที่จะรับมือกับความสามารถเฉพาะตัวและก็เซนส์บอลที่ค่อนข้างเหนือกว่าของผู้เล่นเชลซีนะครับทำให้ พอโดนประตูแรกตั้งแต่ 15 นาทีแรกเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับเชลซีสามารถเข้าเกมของตัวเองได้แต่ว่า ก็ขอ มองดูสภาพสนามที่สแตมฟอร์ดบริดจ์วันนี้ภาพสนามค่อนข้างลื่นนะครับบอลที่ต่อบอลกันง่ายๆเนี่ยอาจจะหลุดแรงบ้างช้าบ้างนะก็ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาสำหรับผู้เล่นของเชลซีหน่อยต้องเข้าใจด้วยนะครับว่ายุโรปเขาเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วอาจจะมีหิมะตกหรือว่าฝนตกเป็นเรื่องปกติของอังกฤษอยู่แล้วนะครับสภาพสนามวันนี้ดูค่อนข้างที่จะไม่อำนวยในการต่อบอลกับพื้นสักเท่าไหร่นะถึงแม้ว่าบอลมันจะไม่เฉื่อยมากก็ตามแต่ว่าถ้าดูแล้วจริงๆแล้วเนี่ย ผู้เล่นของเชลซีแล้วก็มิดเดิลสโบรเนี่ยมีอาการลื่นอย่างชัดเจนนะครับในสนามเกมของเชลซี เดินเครื่องพอติดเครื่องได้แล้วเนี่ยเห็นช่องแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะเน้นเจาะทางริมเส้นทางฝั่งขวานะครับทำให้โอ้โหรูปเกมที่เชลซีได้ประตู 3 ลูกแรกมาจากริมเส้นทางฝั่งขวาแบบชัดเจนนะครับเสียดายไปหน่อยที่อาร์มันโด โบรจาไม่มีสกอร์ใส่ใน list รายชื่อของเขาในค่ำคืนนี้นะครับเขามีโอกาสแบบจะแจ้งเนี่ย2ลูกเลยนะครับคือประตูแรกที่เชลซีได้นะถ้าเขามั่นใจหน่อยนะครับแปกระแทกจังหวะแรกเนี่ยน่าจะหายไปแล้วนะแต่ว่า ด้วยความที่ไม่มั่นใจนะครับเลยเลือกที่จะจับบอลซะก่อนแล้วค่อยยิงเอาชัวร์นะซึ่งกองหลังมิดเดิลสโบรเขาก็ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับถ้าสกัดดีๆหน่อยเนี่ยอาจจะพลาดโอกาสทองแบบนี้ไปได้ส่วนลูกที่2อาร์มอนโด โบรจาพยายามที่จะยิงเร็วแล้วนะครับแต่ว่า ก็ยังไปติดบล็อกของกองหลังมิดเดิลสโบรอยู่ทำให้ไม่สามารถใส่สกอร์ให้ตัวเขาเองได้จริงๆแล้วเล่นแบบทุ่มเทมากนะอาร์มอนโด โบรจานัดเนี้ยเห็นวิ่ง pressing ไล่บอลกันแบบสนุกสนานเลยทีเดียว ก็ถือว่า อาจจะกลับมาใน character ของเจ้าตัวที่ในมุมมองที่ว่าค่อนข้างที่จะขยันนะครับในการวิ่งไล่บอลแต่ว่าในเรื่องของความคมในการจบสกอร์ยังต้องตามหาอยู่เช่นเดิมนะครับส่วน แผงกองกลางวันนี้เชลซีต่อบอลไม่ได้เลยนะครับยอมรับจริงๆว่ากองกลาง ไม่สามารถที่จะเซตบอลทำให้บอลเนี่ยออกด้านข้างซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นการถ่ายบอล ข้ามฟากซ้ายขวาซ้ายขวาเป็นส่วนใหญ่นะครับไคเซโดกับเอนโซ เฟอร์นันเดส ยืนคู่กันตรงกลางนะครับคอยเก็บบอลแถว2อย่างเดียวส่วนเอนโซเนี่ยแลบขึ้นไปหน้าปากประตูบ่อยครั้งไคเซโดเนี่ยยืนปักหลักตรงกลางเลยนะครับดีที่ว่าวันนี้ มีโคพาเมอร์นะครับที่อยู่ เป็นหน้าต่ำนะครับในวันนี้ที่มีโอกาสจ่ายบอลทะลุทะลวงแผงเกมรับของมิดเดิลสโบรได้ดีมากๆนะครับ โคพาเมอร์ให้บอลแต่ละดอกเนี่ยถ้ากองหน้าของเชลซีจบคมๆเนี่ยน่าจะได้หลายลูกเหมือนกันนะถือว่าเป็นผู้เล่นที่เซนส์บอลดีมากๆนะครับทักษะส่วนตัวสูงยิงคมนะครับถ้าเขาพัฒนาไปได้อีกในอีกเลเวลหนึ่งเนี่ยเชื่อเลยว่าแกเป็น world class แน่ๆครับสำหรับทางฝั่งของโคพาเมอร์เล่นได้เนียนตามากๆนะสำหรับโคพาเมอร์ในแมตช์นี้นะครับส่วนทางฝั่งของมิดเดิลสโบร มาในเกมนี้นะครับต้นครึ่งแรกช่วงสักประมาณ10นาทีคุมพื้นที่กันได้ดีเลยนะครับเชลซีไม่สามารถต่อบอลกันได้เลยก็ ด้วย สกอร์ที่ตุนเอาไว้ ในนัดแรก1-0ไมเคิลคาริกก็วางแผนชัดเจนนะครับว่ายืนคุมพื้นที่หน้าปากประตูของตัวเองนะครับไม่เล่น pressing สูงใส่เชลซีนะครับพอบอลเลย กลางสนามมาเนี่ยถึงจะค่อยวิ่งไล่กันแต่ว่าพอเชลซีต่อบอลไม่ได้เจอ หมากแก้เกมของทางฝั่งโปเชติโน่ให้เน้นบอลยาววางข้ามโซนไปเลยนะครับแล้วใช้แถว2 overlap ขึ้นไปทำให้กับดักเช็คล้ำหน้ามันไม่ได้ผลก็โดนแบบนี้ไป 2-3 ช็อตก็เกมรับหลุดไปเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของมิดเดิลสโบรพอไม่ได้บอลเนี่ยตกเป็นฝ่ายไล่บอลฝ่ายเดียวแล้วมาเสียประตูเร็วก็ทำให้แรงของพวกเขาค่อยๆเฉื่อยลงไปนะครับแล้วเห็นชัดเจนมากว่า speed ของผู้เล่นมิดเดิลสโบรช้ากว่าเชลซีนะครับกลับลงมาครึ่งหลังผมเองก็มองว่าทางฝั่งของมิดเดิลสโบรน่าจะขยับ speed บอลให้มากขึ้นนะครับกับสกอร์ที่ตามหลังอยู่ 4-0 หลายคนอาจจะถอดใจไปแล้วนะแต่ผมก็ น่าจะแอบหวั่นใจนะเพราะว่าเชลซีไว้ใจไม่ค่อยได้ในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับซึ่ง พอลงมาเล่นแล้ว เข็นไม่ขึ้นจริงๆนะสำหรับใครที่เชียร์มิดเดิลสโบรอยู่ก็อาจจะหงุดหงิดหน่อยนะครับเพราะว่าเชลซียังคงเล่นตามสูตรเดิมนะครับก็คือใช้วิธี pressing สูงนะครับไล่บีบ มิดเดิลสโบรพยายามที่จะ build up แล้วนะครับแต่ว่าก็พลาด โดนทางฝั่งของเชลซีแย่งบอล2ลูกโดยเฉพาะลูกสุดท้ายเนี่ยที่โดนมาดูเอเก้ยิงเนี่ยก็เกิดจากความผิดพลาดในการพยายามที่จะ build up นะครับแล้วปล่อยให้เชลซีแย่งบอลไปได้แล้วทางฝั่งของมาดูเอเก้มีการจบสกอร์ถือว่าเชลซีเล่นแบบไม่ประมาทเลยนะครับในวันนี้ ถึงแม้ว่าจะนำอยู่ที่ 4-0 กลับลงมาเล่นในครึ่งหลังเชลซียังคงเล่นในรูปแบบของการ High Pressing อยู่นะครับระบบ 4-2-4 เช่นเดิมถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนผู้เล่นก็ตามแต่ว่ายังคงใช้ตัวรุกในแดนบนเนี่ยช่วยกันไล่บีบนะครับไม่ให้มิดเดิลสโบรได้ตั้งเกมของพวกเขาเองนะครับมิดเดิลสโบรพยายามที่จะเล่นแบบเอาชัวร์แล้วนะครับจ่ายบอลให้มันตรงแล้วก็ไม่เน้นเร็วมากแต่ว่าเชลซีเนี่ยเข้าถึงบอลกันเร็วไม่สามารถที่จะ ปล่อยให้ทางฝั่งของมิดเดิลสโบรได้ตั้งเกมได้ถือว่าโอ้โหแมตช์นี้เชลซีเล่นเอาไป5ดาวเลยนะครับเล่นได้ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจอยู่พอสมควรโดยเฉพาะในเรื่องของผลผลิตสกอร์นะครับในวันนี้ถ้าคมกว่านี้น่าจะมีสัก 7-8 ลูกเป็นอย่างน้อยนะแต่ซัดมา6ลูกก็ถือว่าคุ้มค่ากับการอดหลับขับตานอนของแฟนๆของเชลซีแล้วล่ะส่วนข่าวดีนะครับก็เห็นตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บ กลับมาลงสนามให้กับเชลซีนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนคิเวลที่เล่นไปชั่วโมงกว่าๆนะครับในวันนี้รวมไปถึง คนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชูกุเมก้านะครับที่หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับนัดล่าสุดที่แกเล่นเนี่ยปีที่แล้วโน่นนะครับยิงประตูได้แล้วก็เจ็บยาวไปเลยคอนเนอร์กาลาเกอร์หลุดไปเป็นตัวสำรองแล้วนะครับเพราะว่า เอนโซ เฟอร์นันเดสแล้วก็มอยเซส ไคเซโดเนี่ยฟิตพร้อมที่จะลงสนามด้วยกันทั้งคู่นะครับทำให้คอนเนอร์กาลาเกอร์ก็หลุดไปเป็นตัวเลือกที่2ที่3ไปนะครับ ทำให้ อ่ะรอดูอนาคตของกาลาเกอร์แล้วกัน ว่าจะเป็นอย่างไรกับเชลซีในช่วงตลาดหน้าหนาวรอบนี้ มีข่าวว่าสเปอร์ให้ความสนใจอยู่นะครับ ส่วนรูปเกมรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็มองว่าเกมรับของเชลซีวันนี้ทำหน้าที่กันค่อนข้างดีนะครับ ไม่ค่อยมีความผิดพลาดกันให้เห็นเลยเทียโกซิวาไม่ออกอาการลูกเหวอแล้วนะครับ ถือว่าคุมน้องๆกันได้อยู่ น่าชื่นชมมากๆที่แบ็คขวาจำเป็นอย่างอักเซลดิซาซี่นะครับที่วันนี้โอ้โหเติมขึ้นมาแต่ละช็อตเนี่ยมีโอกาสได้จบใส่ทางฝั่งของมิดเดิลสโบรตลอดนะครับ ยิงประตูให้เจ้าตัวเองได้ด้วยนะสำหรับอักเซลดิซาซี่เล่นเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย กับทางฝั่งของราฮิมสเตอร์ลิงมาก ๆ เลยนะครับ ในเกมนี้เซนบอลถึงกันนะสองคนเนี่ยน่าจะจับเล่นแบ็คขวายาวๆไปเลยสำหรับอักเซลดิซาซี่ขึ้นแล้ว มีจังหวะที่ จบสกอร์ได้ตลอดนะครับ ส่วนเรื่องของเกมรับก็รับผิดชอบในพื้นที่ของตัวเองได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่มีปัญหาไม่มีช็อตหลุดให้เห็นกันเลยนะ อาจจะมีช่วงท้ายเกมที่โดนประตูตีไข่แตกของมิดเดิลสโบรนั่นแหละที่อักเซลดิซาซี่ไม่ยอมเข้าบอลนะครับ ยืนคุมโซนทั้งที่เพื่อนๆก็ยืน เรียงรายข้างๆกันอยู่นะครับ น่าจะตัดสินใจเคลียร์ให้มันจบๆไป แต่ด้วยสกอร์ที่มัน นำอยู่แล้ว 6 ลูกนะครับ ก็เลยทำให้อักเซลดิซาซี่อาจจะ เผลอละเลยไปหน่อยนะครับ ก็เลยโดนน่าเสียดายไปหน่อยที่เก็บคลีนชีทไม่ได้นะครับในนัดเนี้ยส่วนแผงกองกลางนะครับ อย่างเอนโซ เฟอร์นันเดสเห็นถึงคลาสบอลของเขานะครับ ชัดเจนมากๆในวันนี้ ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่ทักษะสูงมากๆครับ เชิงบอลดี เอาตัวรอดเก่งนะครับ แล้วเหมือน แท็กติกของปอเชตติโนจะให้อิสระกับทางฝั่งของเอนโซเยอะอยู่พอสมควรนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกนะครับ ทางฝั่งของเอนโซขึ้นไปถึงหน้าปากประตูบ่อยครั้งไป แล้วก็ไม่ค่อยที่จะลงมาต่ำมากนะครับ ซึ่ง จังหวะที่เชลซีเปิดเกมรุกเนี่ยเอนโซจะขึ้นไปในกรอบเขตโทษแทบจะทุกช็อตเลยนะครับ จากจังหวะประตูที่ 2 ที่แกได้นะก็เป็นการที่เข้าไปเล่น support กองหน้าในกรอบเขตโทษนั่นแหละทำให้แกเก็บตกได้แล้วก็ซัดประตูที่ 2 ให้กับเชลซีนะ ส่วนพอลงมาในครึ่งหลังเชลซีอาจจะดูผ่อนเกมหน่อยนะครับ เน้นครองบอลทำให้เอนโซลงมาช่วยเคลียร์พื้นที่บริเวณหน้าบ้านของเชลซีถือว่า เล่นได้หลากหลายนะครับมิดฟิลด์คนนี้แล้วก็เป็นสายพลังงานชัดเจนมากนะครับ วิ่งตลอด 90 นาทีไม่มีเหนื่อยนะ ไม่เห็นอาการหอบหรือว่า ยืนค้ำหัวเข่าให้เห็นเลยนะ ถือว่าพละกำลังเนี่ยเหลือๆเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของเอนโซ ในขณะที่ทางฝั่งของคู่หูอย่างมอยเซสไคเซโดนะครับวันนี้อาจจะดูเงียบๆไปหน่อยนะครับ เพราะว่าบทบาทไม่ได้อยู่ ในเรื่องของการขึ้นเกม แต่ว่าในเรื่องของการ สกัดบอลนะครับการไปเอาบอลกลับมาครอบครองเนี่ยถือว่าเป็นหน้าที่หลักของเอนโซไม่ใช่เอนโซต้องบอกว่าไคเซโดนะครับในค่ำคืนนี้ถือว่าเก็บกวาดได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ปล่อยให้มิดเดิลสโบรมีโอกาสได้สวนกลับเลยนะครับจังหวะที่มิดเดิลสโบรได้บอลแล้วจะโต้กลับเชลซีเนี่ยไคเซโดเขาเก็บกินเรียบนะครับถือว่า เขาสกัดบอลกันได้ค่อนข้างดีทำให้หลังบ้านก็ไม่ต้องรับภาระหนักมากเพราะว่ามีมิดฟิลด์ตัวตัดเกมแบบนี้คอยทำงานช่วยนะครับก็อาจจะคอยเก็บบอลนะครับจากจังหวะที่ขึ้นไม่ได้ไคเซโดก็คืนหลังบ้างเป็นบางจังหวะส่วนจังหวะที่มิดเดิลสโบรเขาจะขึ้นมาเนี่ยโดนไคเซโดเก็บหมดนะครับส่วน ทางด้านของเบนคีเวลนะครับการกลับมาของเขาทำให้การขึ้นเกมทางริมเส้นฝั่งซ้ายดูหวือหวามากขึ้นนะครับไปสุดเส้นหลายครั้งไปรวมไปถึงแกหุบเข้ามาเล่นทางด้านในนะครับเป็นกึ่งๆมิดฟิลด์ด้วยแล้วก็จังหวะประตูแรกที่ได้ประตูเนี่ยก็เกิดจากจังหวะที่เบนคีเวลเขาหุบเข้ามาเล่นตรงกลางนะครับเข้ามาแล้วเปลี่ยนจังหวะบอลให้เป็นจังหวะเร็วๆนะครับจ่ายบอลทะลุช่องของกองหลังมิดเดิลสโบรนะครับให้กับสเตอร์ลิงก่อนที่แกจะแอสซิสต์ให้กับโรจานะครับถือว่า วันนี้เห็นคีเวลเล่นสักประมาณชั่วโมงกว่าๆว่าเกมรุกทางฝั่งซ้ายก็ดูดีมากขึ้นนะครับดีกว่ารีวายโควิลเล่นเยอะเลยนะครับเพราะว่าโควิลไม่ค่อยเติมนะครับโควิลจะเด่นเรื่องของเกมรับซะมากกว่าพอถึงคราวที่ต้องเล่นเกมรุกเนี่ยไม่ค่อยไปประสานกับมิดฟิลด์ตัวรุกทางริมเส้นทางฝั่งซ้ายมากนักนะครับซึ่ง วันนี้ เห็น คีเวลลงมาเล่นทางฝั่งซ้ายแล้วก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับในเรื่องของเกมรุกแต่ว่าการประสานงานกับมิเคโลมูดริกที่ยืนฝั่งซ้ายด้วยกันเนี่ยยังไม่ค่อยดีนักนะครับ เล่นช็อตที่ไม่ค่อยเข้าใจกันแล้วก็ไม่ค่อยที่จะประสานงานกันเข้าขากันดีเหมือนทางฝั่งขวาสักเท่าไหร่ก็ต้องปรับจูนนะครับเพราะว่าทางฝั่งของ เบนคีเวลแกเพิ่งจะหายเจ็บกลับมานะตรงกันข้ามกับทางริมเส้นทางฝั่งขวานะครับที่โอ้โห วันนี้เล่นเข้าขากันเป็นอย่างดีเลยนะครับทั้ง ดีซาซี่แล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงพอเล่นอยู่ทางริมเส้นทางฝั่งขวาเนี่ยดูค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็เป็นประโยชน์กับทีมมากกว่าในวันนี้นะครับถ้าพอขยับลงมาเล่นทางฝั่งซ้ายในครึ่งหลังเนี่ยดูจะเงียบๆไปนะถือว่า ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าบอลมันนำแล้วบอลมันขาดแล้วนะครับถือว่าเชลซีวันนี้ เล่นได้ใจแฟนบอลมากๆนะครับไม่ปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสที่จะได้ฟื้นขึ้นมาเลยนะครับในเกมนี้ถือว่าปิดเกมตั้งแต่15นาทีแรกไปเลยถ้าพูดกันตรงๆนะครับออกแนว คีโมนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าครึ่งหลังลงมาเดินเล่นให้มันครบ90นาทีไปชนะแล้วคุยก็คุยได้นะครับอย่าเพิ่งหมั่นไส้ผมแล้วกัน <laughs> ก็ว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยนำไปสัก4ลูกนะครับ กลับลงมาครึ่งหลังก็เล่นเผาเวลาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น ก็ยังคง pressing สูงเหมือนเดิม แล้วก็พอมีโอกาสจบสกอร์เนี่ยก็พยายามที่จะเน้นจบสกอร์เหมือนเดิมนะครับ ครึ่งหลังพออาร์มันโดโบรจาออกก็ไม่มีกองหน้าแล้วนะครับ ขยับมิดฟิลด์อย่างโคพาเมอร์ขึ้นไปยืนเป็น false nine แล้วให้ทางฝั่งของคอนเนอร์กาลาเกอร์อาจจะขึ้นไปเติมเกมรับบ้างแล้วลงมาช่วยไล่บอลบ้างนะครับ ก็เป็นการเพิ่ม ผู้เล่นสายพลังงานช่วยไล่บอลนะครับทำให้มิดเดิลสโบรไม่สามารถที่จะมีโอกาสกลับมาได้เลยนะครับ อันเนี้ยถือว่าเป็นการปิดประตูแพ้ไปแบบชัดเจนมากสำหรับทางด้านของพอช พอมองดีๆในแท็กติกวันนี้นะครับสำหรับทางฝั่งของปอเชตติโน่ถือว่ามีความเขี้ยวอยู่พอสมควรนะ เห็นกลิ่นของแกเริ่มมาทีละเล็กทีละน้อยแล้วนะครับ โดยเฉพาะ หลังจากช่วง 10 นาทีแรกที่ต่อเกมกันไม่ได้นะครับ เจาะมิดเดิลสโบรไม่เข้า ก็หันมาเล่นบอลยาวแทน ซึ่งเล่นงานทางฝั่งของมิดเดิลสโบรได้ อันเนี้ยเป็นช็อตที่ผมค่อนข้างจะประทับใจนะครับ ในการแก้เกมแล้วก็แก้ได้เร็วด้วยสำหรับทางฝั่งของปอเชตติโน่นะ โดยรวมแล้วนะครับ ผมจัดให้ 5 ดาวเลยนะ ขอคารวะ ปอเชตติโน่จริงๆ วันนี้นะครับ เริ่มที่จะเห็นฝีไม้ลายมือเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาแล้วนะครับในวันนี้แล้วก็ ขอให้ฟอร์มแบบนี้เรื่อยๆนะ นัดชิงไม่ว่าจะเจอกับอาร์เซนอลหรือว่าฟูลแลมนะครับ ขอให้เล่นด้วยมาตรฐานแบบนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการจบสกอร์นะครับ อย่างน้อยๆก็ ขอมีสักแชมป์ติดไม้ติดมือนะในฤดูกาลนี้นะครับ อาจจะไม่มีลุ้นแล้วในแชมป์อย่างพรีเมียร์ลีกหรือว่าการมองไปถึงการติดโควต้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปอาจจะดูห่างไกลไปหน่อยณเวลาปัจจุบันนะครับ แต่ใครจะรู้ไม่แน่นะครับ ถ้าฟอร์มแรงแบบนี้เรื่อยๆ เชลซีอาจจะ กลับมามีลุ้นนะครับ ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับถึงแม้ว่ามันจะยังห่างไกลก็ตามนะตอนนี้นะ แต่ว่าโลกของฟุตบอลครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ฟุตบอลลูกกลมๆนะครับอย่าประมาทไปอ่ะก็ คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับการคุยหลังเกมวิเคราะห์แท็กติกของทางฝั่ง พอเชตติโน่นะครับว่าแกเล่นยังไงถึงเก็บมาได้ถึง 6 ตุงนะครับในวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นเพื่อนกัน ไม่ว่าเพิ่งจะผ่านทางเข้ามาพบเจอนะครับหรือว่าขาประจำที่คุยกันเมาส์บอลอยู่นี้อยู่แล้วนะครับ อย่าลืม กด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook หรือว่า YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะขออนุญาตไปนอนหลับฝันดีก่อนนะครับ หลับยังยิ้มเลยบอกเลยนะครับสำหรับแฟนเชลซี เจอกันใหม่คลิปหน้า หลับฝันดีกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ